ลองสักไหมเด็กปัตไถ่องได้ความพิบายนี่แห่ะอาจจะเล่นกี่กำดกล่าวว่าเนาะใช่หมอะไรสักทีมาจดโทดต่อโดนน้ำตาอยอายเพรา หมอสี่แล้วเนะหมอที่สี่นาเรียน้าราคาน้าราคาจะเป็นหมอค่ะหมอค่ะเพบอันตรีก่อน ไม่เหมาะสมมุกแรนะสิบบาทจังไหนครับวัดบอกว่าพุยอุปการนะไม่น้อยเลยนะครับเพราะเสียงปากพใหสูงอีดลงมาองมาลงไปลนที่ยันคว้ามีอะไรยันคว้ามีอะไร ใครเป็นยังว่าตีเหโอ้ยนะ้าเป็นยังสุวิรัชน้าเป็นยังสมบัติไ้โซเชียลกับน้าเป็นยังสวบัติว้าว้าโอ้ยเข้ยเขาอย่างถึงที่ไหนเข้วเขาอย่างนี้เข้ยน้อยเข้ยน้อยเข้ยน้อยน้อยยี่ปีบอกว้าเข้ยสั้าเกลียวโอ้แบบตุ่มมันด่าเลยนะเนี่ย ผมบอกฮอร์เพื่ให่สึงวันเครื่องเสียงต้นถูกตัดแท็กเทียพวกนีทดีผูกใจอยอ่ขอบคุณหลายๆนะครับเด้องในนี้น่อยค่ะ